สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้กลับมาลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับ “นักบุญ” เซาท์แฮมป์ตันเจ้าถิ่นของโอเลกุนนาร์โซชาฟอร์มสะดุดไม่ชนะใครมา 2 นัดติดต่อกันในลีกเริ่มตั้งแต่เปิดบ้านพ่ายบ๊วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด1-2 และล่าสุดบุกไปเสมออาร์เซนอล0-0 ทำให้ตอนนี้มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 3 แต้มคืนนี้คาดว่าน่าจะมีการปรับทัพในแนวรุกอองโตนี่มาร์เซียลและเมสันกรีนวูดน่าจะได้โอกาสกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงประสานงานกับมาคัสแรชฟอร์ดโดยมีปอป็อกบาและบรูโน่เฟอร์นันด์คุมแดนกลางส่วนผู้มาเยือนของกุนซือลาฟฮาเซนฮุเทิลฟอร์มกำลังย่ำแย่แพ้ในลีกมา 3 นัดรวดเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแอสตันวิลล่า0-1 ทำให้อันดับรูดลงไปอยู่ที่ 11 คืนนี้ยังฝากความหวังไว้กับคู่หัวหอกแดนนี่อิงและเชียร์ดัมเมื่อย้อนดูสถิติการเจอกันปีศาจแดงไม่แพ้กับ “นักบุญ” มา 9 นัดติดต่อกันในลีกชนะ 4 เสมอ 5 แต่เป็นการชนะแบบหืดขึ้นคอทุกนัดคืนนี้เซาท์แฮมป์ตันจะมาเล่นเกมรับเหนียวแน่นเพื่อหวังเก็บแต้มกลับถิ่นขณะที่ปีศาจแดงต้องการกู้หน้าที่แพ้บ๊วยคาบ้านผมมองว่าสู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอนแต่ผมยังเชื่อว่าปีศาจแดงจะสามารถคืนฟอร์มบทเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้อย่างสนุกตื่นเต้นผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว